สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวราพรครับ
สวัสดีค่ะคุณธีระ
เข้าสู่ ruongdenyennee นะครับ วันนี้มีข่าวอยู่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง จะสู้ภัยน้ำท่วมด้วยการสร้างกุฏิลอยน้ำ
เตรียมตัวแล้วนะคะ
เตรียมตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ
อืม ค่ะไปเริ่มกันที่เกษตรฮอตนิวส์กันก่อนนะคะวันนี้ไปดูภาวะแล้งค่ะภาวะแล้งนี้ก็ทำให้เกษตรกรหลายพื้นที่ยังคงเดือดร้อนนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดอุดรธานีนะคะไปติดตามกับคุณบารมีเลยค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยคูโบต้า
สวัสดีครับเกษตรนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับขณะนี้ภัยแล้งที่ส่งผลกระทบต่อชาวนาในหลาย ๆ พื้นที่ในหลาย ๆ จังหวัดนะครับทำให้นาข้าวนั้นเสียหายไปแล้วกว่าแสนไร่ครับภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับทำให้เกษตรกรในจังหวัดขอนแก่นลดพื้นที่ปลูกข้าวลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับลดลงไปถึงสี่ล้านไร่เพราะว่าปกติแล้วในช่วงหลังเข้าพรรษาจะมีฝนบ้างแต่ว่าปีนี้ยังไม่มีฝนตกลงมาเลยต้นข้าวก็เริ่มขาดน้ำแล้วก็แห้งตายไปกว่าหนึ่งแสนไร่แล้วขณะนี้อำเภอที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับก็คืออำเภอหนองสองห้องอำเภอเปื่อยน้อยอำเภอพลอำเภอบ้านไผ่อำเภอโนนศิลาอำเภอแวงน้อยและอำเภอแวงใหญ่นะครับแล้วก็คาดว่าความเสียหายจะมากกว่านี้อีกหลายหมื่นไร่ด้วยเบื้องต้นได้ประสานขอฝนเทียมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับขณะที่อ่างเก็บน้ำทั้งสิบเจ็ดแห่งในจังหวัดมหาสารคามตอนนี้ปริมาณน้ำเก็บกักนะครับมีเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างทั้งหมดโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำหนองกระทุ่มมีปริมาณน้ำเพียง สี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับภัยแล้งครั้งนี้ถือว่ารุนแรงในรอบ สามสิบ ปีนะครับนาข้าวกว่าแสนไร่ส่อเขาเสียหายส่วนที่ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีภาวะแล้งทำให้สวนผลไม้ทั้งสวนทุเรียนสวนมังคุดและลองกองกว่าร้อยไร่ตอนนี้กำลังแห้งตายส่วนที่เหลือนะครับชาวสวนต้องใช้รถกระบะไปขนน้ำไกลหลายกิโลเมตรเพื่อมารดต้นทุเรียนประคองให้รอดผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ครับ หันมาดูทางเลือกของการปลูกข้าวกันบ้างครับเกษตรกรที่จังหวัดพิษณุโลกตอนนี้หันมาปลูกเผือกหอมกันมากขึ้นเนื่องจากว่าให้ผลผลิตที่ดีกว่าครับ ชาวนาในจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้เริ่มหันมาสนใจการปลูกเผือกหอมควบคู่ไปกับการปลูกข้าวโดยเกษตรกรส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าต้องการเพิ่มทางเลือกการสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนโดยเกษตรกรก็จะหาความรู้จากหน่วยงานราชการและศึกษาด้วยตัวเองครับ เกษตรกรผู้ปลูกเผือกบอกว่าผลผลิตต่อไร่ได้มากกว่าข้าวทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้มากกว่าจากพื้นที่เท่าเดิมถึงแม้ว่าจะต้องดูแลมากกว่าการปลูกข้าวแล้วก็ยังไม่ทราบทิศทางของตลาดมากนักแต่ว่าก็มีชาวนาเริ่มหันมาปลูกเป็นจำนวนมากขึ้นแล้วนะครับไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับไปดูโรงเรียนต้นแบบเกษตรพอเพียงตามแนวพระราชดำริเกษตรกิจพอเพียงนะครับทำให้เด็กนักเรียนนั้นมีอาชีพในการทำการเกษตรกรรมมากขึ้นโรงเรียนบ้านเชียงวิทยาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบในการดำเนินการโครงการเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีโครงการเกษตรหลายอย่างที่นักเรียนดำเนินการเองโดยมีครูเป็นเพียงที่ปรึกษาอย่างเช่นการปลูกข้าวในพื้นที่สิบไร่การเลี้ยงปลาดุกในบ่อของโรงเรียนการเลี้ยงหมูหลุมการทอผ้าการเขียนไหลายโดยเฉพาะการทำนาครับนักเรียนก็จะดำเนินการเองทั้งหมดพอถึงช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้ก็จะนำไปขายเงินที่ได้บางส่วนนะครับก็จะนำมาซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้แก่นักเรียนที่มีอยู่กว่าห้าร้อยคนในขณะนี้ด้วยนะฮะ
ต้องการให้เด็กนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตร ก็เลยยกที่นาตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของทางโรงเรียนนะครับ ซึ่งนาตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เช่านะครับ ชาวบ้านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ทั้งหมดอยู่สิบไร่
ทางเขตก็ได้สนับสนุนนะครับด้านแรกก็คือได้จัดสรรงบประมาณต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงปีนี้เราสนับสนุนเข้ามาในโครงการประมาณเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับกระจายไปทุกโรงเรียนนะครับหลากหลายทั้งด้านวิทยากรที่เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
สำหรับสกู๊ปพิเศษวันนี้นะครับไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณครับ
เกษตรยิ่งใหญ่ภัยเพื่อคนทั้งโลก
สนับสนุนโดยสีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ
วิวไผ่ลู่ลมยืนชมขอบคันนาไกลสุดตาฟ้าแดงเรือ
ไผ่เป็นพืชที่คนทั่วโลกรู้จักและรวมตัวตั้งองค์กรระดับโลกร่วมมือกันศึกษาส่งเสริมแล้วและไผ่ยังเป็นพืชที่ช่วยคลายออกซิเจนให้กับโลกของเรามากที่สุดชนิดหนึ่งด้วยไผ่ในบ้านเรามีนับร้อยสายพันธุ์แต่ไผ่สายพันธุ์ไต้หวันที่นำเข้ามาปลูกของสวนวินัยแห่งนี้ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกำลังรุ่งเพราะปลูกเพียงสองปีก็ให้หน่อตัดขายได้ทุกวัน คือผมตัดอะไรตัดไม่ขาดหรอกมันมีเยื่อใย
โอ้โห
ที่ที่ผมเหลือเนี่ย ต้องให้เจ้าถิ่นตัดต่อ
นั่นแน่
เชิญเชิญท่านนายกครับแถมถูกน้ำท่วมสามเดือนก็ยังไม่ตาย
พอน้ำแห้ง ออกหน่อกันเต็มเลยเนี่ยจะเห็นว่าหน่อออกกันเต็ม
อ๋อ เหมือนมันทะลึ่งน้ำขึ้นมา
นะครับ ครับ
อ๋อ
เหมือนกับเขาได้พักต้นนะฮะ
อืมอืม
หยุดออกหน่อคือพันธุ์นี้เนี่ยเขาสามารถให้ผลผลิตคือหน่อเนี่ยตลอดทั้งปีถ้ามีความชุ่มชื้นมีน้ำนะครับ
รสชาติอร่อย
อร่อยครับ
อร่อย อายุยืนยาวน้ำท่าท่วมนาน
ทุกส่วนของไผ่มีประโยชน์ทั้งขายลำเอามาเป็นนั่งร้านไม้ค้ำแปรรูปเป็นไม้เสียบไก่ปลาดุกย่างและอื่นๆใบที่ร่วงหล่นก็กลายเป็นปุ๋ยขุยไผ่ที่มากจุลินทรีย์
เฉลี่ยเนี่ยสองปีนี่นะ หน่อเขาจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ หน่อ
อืม
ต่อปีนะครับหนึ่งกอเนี่ย
ครับ
เขาจะให้ขนาดนั้น
เงินทั้งนั้น
นะครับเงินทั้งนั้น
ไผ่ไต้หวันเป็นพืชที่ให้ร่มเงาและกิ่งพันธุ์ไม่แพงตลาดไม่ตันช่วงไผ่ป่าออกราคาตกต่ำก็แปรรูปไว้ก่อน
ก็ราคาตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทสามสิบถึงห้าสิบบาทนะครับราคาดีครับ
เรียกว่ามีสักไร่สองไร่ก็สามารถที่จะ
ครับอยู่ได้ครับ
อยู่ได้เนาะ
นะฮะอยู่อย่างได้อย่างยั่งยืนและพอเพียงนะครับ
มันออกทุกวัน
ออกทุกวันนะครับเหมือนกับเงินเนี่ยมันผุดขึ้นมาจากดินเหมือนกับเล่นใต้ดินนะครับแต่ตำรวจไม่จับ
<laughs> สรุปตุ๊บตับว่าไผ่ยิ่งปลูกยิ่งขยายวงใหญ่และช่วยเผื่อแผ่อากาศหายใจให้คนทั่วโลกด้วยนะ <laughs> จะบอกให้เกษตรคือชีวิตเกษตรคือวิถีเกษตรมีแต่โตและไม่ตายไม่ตันอันนี้ใช่แน่เกษตรโลกเกษตรเรา
Yes no
โอเค thank you โอโอพี่น้องอ่างทองและทั่วเมืองไทยมาร่วมปลูกไผ่เพื่อมีใช้มีอยู่มีกินสร้างความร่มรื่นสดชื่นไปทั่วแผ่นดินปลูกไผ่มันเป็นสินแถมมีกินไม่กลัวอดตาย
เกษตรนิวส์วันนี้สวัสดีครับ